さあ、我が爆裂魔法で敵を吹き飛ばしてあげますよ。魔法に必要なのはかっこよさです。
こんな格好をすると学生時代を思い出すわね。制服でお出かけ、憧れちゃうな。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
aqua さんは誰とでもすぐに仲良くなれてすごいんですよ。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่เกม KonoSuba Fantastic Day กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกม KonoSuba เนี่ยเขามีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับพร้อมกับตัวละครใหม่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปส่อง skill ตัวละครใหม่ทั้ง 3 ตัวเลยนะ จะเป็นตัวลงตู้ 4 ดาว 2 ตัวนะครับ แล้วก็อีก 1 ตัวเนี่ยจะเป็นตัวแจกนะครับ 3 ดาวนะ ก็ในช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมีเปิดกาชาด้วยนะสำหรับใครที่อยากดูเปิดกาชาเนี่ยก็อดใจรอนิดนึงนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตัวละครแจกก่อนเลยละกันสำหรับตัวละครแจกรอบนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นกิจกรรมจากเนื้อเรื่องนะครับที่มีอนิเมะภาค The Movie แล้วนะก็ใครที่ยังไม่ดูนะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่สนุกมากนะสำหรับตัวละครแจกรอบนี้นะครับจะเป็น arue ครับซึ่งอีเวนต์นี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นอีเวนต์ธาตุไฟนะตัวละครที่ใช้เนี่ยต้องเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับตัวละครที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นธาตุน้ำนะแต่ arue ตัวแจกเนี่ยมันดันเป็นธาตุแสงเพื่อนๆซึ่ง arue ตอนนี้นะครับธาตุแสงเนี่ยต้องบอกว่ามีเกือบครบทุกระดับแล้วนะ2ดาวนะครับมีอยู่แล้วนะแล้วก็4ดาวเนี่ยมาไปแล้วนะครับส่วนตัวแจกรอบนี้เนี่ยจะเป็น arue 3ดาวนะครับซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่าง2ดาวกับ4ดาวนะซึ่ง arue ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันจะเป็นตัวละครที่มาแทน arue 2ดาวโดยสมบูรณ์นะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีกว่า2ดาวหมดเลยเพื่อนๆก็สำหรับท่าแรกนะครับ Shining Star นะครับที่เลี้ยวสุดท้ายนะครับจะมีพลังโจมตีถึง 221% cooldown 23 วินะครับส่วนท่าที่2นะครับ Shining Rain Plus ท่านี้จะโจมตีหมู่นะครับความแรง 154% พร้อมกับมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ Haste เป็นระยะเวลาทั้งหมด 10 วิด้วยนะครับก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 28 วินะส่วน stat พื้นฐานนะครับเลือดอยู่ที่ 1331 แล้วก็พลังโจมตีเวทอยู่ที่ 277 นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคู่กรณีเปรียบเทียบนะครับ arue 2ดาวที่เรามีอยู่แล้วนะคือ arue ตัวนี้เนี่ยมีเลือดประมาณ 1,200 เท่านั้นนะครับแล้วก็พลังโจมตีเวทเนี่ยน้อยกว่าประมาณ 30 นะครับส่วน skill นะครับจะเห็นได้ว่า จริงๆเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ เพียงแค่ arue 2ดาวเนี่ยมันไม่มี debuff ติดมาด้วยนะครับ ก็ท่าแรกนะครับ Shining Rain สำหรับท่าหมู่ arue 2ดาวนะครับ ต้องบอกว่าแรงกว่า 3 ดาวนะ มันเป็นท่า damage pure นะครับ ไม่มี debuff นะ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 26 วิครับ ส่วน Shining Star นะครับ ท่านี้จริงๆมันก็แรงกว่า 3 ดาวนะ เพราะว่าความแรง 3 ดาวเนี่ยที่ตันแล้วนะครับอยู่ที่ 221%ใช่ไหมแต่ว่า 2 ดาวเนี่ย 224%นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือ cooldown เนี่ยนานถึง 30 วินะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า 3 ดาวเนี่ยกินขาดครับ เพราะ stat พื้นฐาน 3 ดาวนะครับก็เยอะกว่า 2 ดาวนะ แม้ว่า skill จะเบากว่าก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเบาน้อยกว่ากันนิดเดียวนะ ที่สำคัญตัวละคร 3 ดาวนะครับ arue รอบนี้เพื่อนๆสามารถอัพเลเวล skill จนตันได้นะ เพียงแค่เข้าร่วมอีเวนต์แลกของให้ครบเท่านั้นเองครับ
konosuba。
ก็หลังจากที่เราดูตัวละครแจกไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวละคร 4 ดาวที่อัปเดตเข้ามารอบนี้ทั้ง 2 ตัวเลยดีกว่า ก็รอบนี้นะครับจะเป็น megumin กับ yunyun นะครับที่อัปเดตเข้ามานะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก skill ของ megumin กันก่อนเลยครับ เอาจริงดูแค่ art เนี่ย <laughs> ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะเปิดหาแล้วนะ คือแบบดูมีพลังมากนะครับ art สำหรับ skill ของ megumin นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับท่าแรก Hydro Potion Plus นะครับท่านี้เนี่ยจะโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็ลด speed ปานกลางนะครับของศัตรูนาน 16 วินะ ลด speed 2 ขั้นนะครับ ส่วนท่าหมู่นะครับ Super Marine Poison Plus นะครับท่านี้จะโจมตีหมู่นะครับ พร้อมกับ boost พลังโจมตีเวททั้งทีมได้ระดับปานกลางนาน 10 วินะครับ แน่นอนการโจมตีปกติของ megumin นะครับ <laughs> ก็จะเป็นการโจมตีแบบไม่มีธาตุนะ แล้วที่สำคัญเป็น damage กายภาพด้วยนะครับ ส่วน trait support เนี่ยก็จะเป็น buff น้ำไฟนะครับ 6%นะ ก็สำหรับ megumin ตัวนี้นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้ได้นะ skill เนี่ยอยู่ในระดับโอเคทั้งหมดเลยนะ คือพื้นฐาน megumin ทั่วไปนะครับ จะมีโจมตีท่าเดียว 1 แล้วก็ท่าหมู่ 1 นะ ซึ่งเอาไปใช้ใน arena ได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ megumin นะ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับ megumin Re:Zero นะครับ ยังไงผมก็คงให้ภาษีของ megumin Re:Zero ดีกว่านะ เพราะว่ามันมี buff speed นะครับให้กับทีมทั้งทีมเลยที่สำคัญมีท่าหมู่ถึง 2 ท่านะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสได้ใช้เนี่ยถามว่ามีไหมผมว่าอาจจะมีนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะสำหรับคนที่มี megumin Re:Zero อยู่แล้วนะครับ megumin เวอร์ชันนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อย recommend ให้เปิดหานะที่สำคัญตู้นี้นะครับมันไม่ใช่ตู้ limited นะ ต่อมาตัวที่2นะครับจะเป็น yunyun นะครับเวอร์ชัน Magic Academy Memory นะครับก็สำหรับ yunyun ตัวนี้นะครับถือว่าเป็น yunyun ธาตุน้ำนะครับเวอร์ชันอัปเกรดนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับของเราเนี่ยมี yunyun เวอร์ชันว่ายน้ำไปแล้วนะมันเป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีกว่านะครับเพราะว่า yunyun ร่างนี้นะครับเหมาะแก่การตีบอสมากๆเพื่อนๆเพราะมี skill เป้าเดี่ยวนะครับถึง 2 ท่าเลย ก็สำหรับท่าแรกนะครับ Hydro Crush นะครับจะเป็นโจมตีธาตุน้ำนะครับความแรง 223% cooldown เพียง 19 วิเท่านั้นนะ ส่วนท่าที่ 2 นะครับ Marine Shot Plus ท่านี้เนี่ยจะโจมตีศัตรู 1 เป้าหมายนะครับด้วย damage ธาตุน้ำนะครับแรงถึง 162% ที่เลเวล5นะแล้วก็ยังสามารถลดเกราะเวทปานกลางนะครับของศัตรูได้นานถึง 12 วิด้วยนะและสำหรับการโจมตีปกตินะครับแน่นอนเป็นธาตุน้ำนะส่วน Passive Trait นะครับก็จะเป็น buff น้ำแสงนะครับอย่างละ 6%นะก็สำหรับ yunyun ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะแก่การเอาไปลงทีมตี arena ในตอนนี้มากๆนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวละครธาตุน้ำปัจจุบันครับที่น่าจะใช้กันเนี่ยก็จะมีเป็นวิสธาตุน้ำนะครับแล้วก็เอมิเลียจาก Re:Zero นะครับอันนี้เนี่ยผมไม่นับ megumin Re:Zero นะเพราะว่า megumin เนี่ยมันใช้แล้วทิ้งนะครับแล้วก็จะเป็น yunyun อีกหนึ่งตัวนะครับที่ความสามารถเนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ยถ้าเกิดไปด้วยกันนะครับผมว่ามันลงตัวมากๆนะเพราะว่า ulti ของวิสแบบใหม่นะครับจะสามารถลดเกราะลด speed ของศัตรูได้ใช่ไหม3ขั้นนะส่วน yunyun เนี่ย ulti จะเป็น buff เวท3ขั้นนะครับแล้วก็เอมิเลียเนี่ย ulti จะเป็น buff เกราะนะครับ3ขั้นนะคือไปด้วยกัน3ตัวเนี่ยเรียกได้ว่า buff อยู่ครบเลยนะครับแน่นอนว่าใครที่มี yunyun เวอร์ชันว่ายน้ำนะครับก็สามารถใช้แทนได้นะแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันดีกว่าตรงที่ระหว่างทางนะครับตอนที่ยังไม่ได้ ulti เนี่ย yunyun ร่างนี้นะครับเขามีลดเกราะให้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้เซตที่ผมบอกไปนะครับทั้ง3ตัวเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันจะไม่มีลดเกราะเวทของศัตรูเลยนะถ้าเราไปใช้ yunyun ว่ายน้ำเวอร์ชัน3ดาวเนี่ยมันก็จะเป็น buff damage เวทชนกับของวิทอีกทีหนึ่งนะมันก็เลยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับทำให้ yunyun ตัวนี้นะครับปัจจุบันผมคิดว่าน่าจะเป็น comp ที่ดีที่สุดนะสำหรับธาตุน้ำในการตี arena ตอนนี้นะครับ
konosuba。
แต่อย่างที่บอกไปว่าตู้นี้ไม่ limited นะครับถ้าเกิดไม่รีบเพชรไม่เยอะเนี่ยผมก็แนะนำให้ข้ามนะครับแต่สำหรับผมผมเล่นทีมเวทเป็นหลักนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมค่อนข้างอวย yunyun นะก็อยากจะได้น้อง yunyun มาเข้าร่วมทีมเพิ่มนะครับแต่ผมก็คงไม่ทุ่มเพชรทั้งหมดเพื่อเปิดหา yunyun นะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยตู้วาเลนไทน์นะครับจะเข้ามาแล้วนะที่สำคัญวาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นตัวละคร limited ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาเปิดแบบหอมปากหอมคอแล้วกันก็เดี๋ยวผมจะเปิด special set นะครับ1ทีกับ Crimson Magic Academy ตู้ใหม่นี้นะครับจนกว่าสีรุ้งจะออก1ใบแล้วก็จะหยุดนะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตู้แถมขวด Potion ฟรีก่อนนะครับตู้นี้เนี่ยมันราคาพิเศษด้วยนะเหลือเพียงแค่ 2,000 เพชรเท่านั้นครับแต่ว่าต้องใช้เป็นเพชรเติมนะมาพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ3 2 1ไป
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้โหได้ไหมเนี่ย อันนี้ต้องลุ้นเลยครับมาทีได้ไหมลุง โอเคอันนี้เกลือครับเรียบร้อย
この
โอ้โหอันนี้เรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรเราได้ขวด potion มา1นะ
KonoSuba。
มาอันนี้ของจริงแล้วครับเดี๋ยวเปิด100เพชรไปก่อนนะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ก็ขออย่างเดียวนะครับอย่าออกเป็น megumin แล้วกันนะขอให้เป็น yunyun นะครับ yunyun โอ้โหได้สีทองด้วย
遠慮するな。
私もろと。
Darkness นะครับ ไม่แย่ไม่แย่
KonoSuba。
ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลย 3 2 1 ไปครับ
ようこそ冒険者ギルドへ。
น่าจะไม่รอด รอดไหม ขอลุง1ใบ โอเค ทอง3ครับ โอ้โห เอาจริงแอบเกลืออยู่นะครับ รอบนี้ มา
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้โหได้ไหมคนเยอะอยู่ คนเยอะอยู่ ลุงที่ลุง สักใบ เดี๋ยว ทอง3อีกแล้วนะครับ มาครั้งที่3
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้วครับ อันนี้ไม่ใช่แล้ว โอเค ทองเหลือ2ด้วยครับ เดี๋ยวผมกดย้อนกลับนิดนึง
この
โอ้โห เดี๋ยวกดไป4ทีนะครับ ยังไม่ออกเลยนะ หมดไป10,000เพชรแล้วครับ มา เดี๋ยวผมรอyunyunมาก่อนแล้วกัน วันนี้นี่ต้องบอกว่าดวงดีไปแล้วนะครับ Princess Connect <laughs> เปิดไป33โลนะ ได้ตัวใหม่ไปแล้วนะครับ เอาจริง KonoSuba ช่วยอย่าเกลือด้วย ได้โปรด มา รอyunyun เปล่งประกายครับ มายัง มายัง มาแล้ว โอเค
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้ได้ไหมเนี่ย ลุงตัวเดียวมันยากขนาดนี้เลยเหรอ ลุงตัวเดียวมันยาก โอเค เดี๋ยว <laughs> โอเคครับ เอริกาตัวใหม่นะ
いやー、立てないかも。けど、そんなところも可愛いでしょ。
เอาจริงเสียงน้องเอริกานี่น่ารักมากนะครับ มา ไปต่อครับ โอเค
これは
โอเคครับมาแล้วได้โปรดได้โปรด
素晴らしいステータスの持ち主です。
ขอร้อง ขอร้อง ตัวแรกเลย เอ้ย โอเค 2ใบ yunyun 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 yunyun
KonoSuba。さあ、我が爆裂魔法で敵を吹き飛ばしてあげますよ。
โอเค สิ่งที่ไม่อยากได้มากที่สุดนะครับ โอ้โห มาไปแล้วนะ megumin นะครับ ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสครับ ยังมีลุ้น ยังมีลุ้น
たまにはこ
เหลืออีกตัวนึงครับ มา ได้โปรด ได้โปรด ตัวต่อไป yunyun มาที ฮึบ
このが
KonoSuba。勝利の女神の代わりに
เอ้ยโอเค
僕が微笑みかけますよ。
โอเค
それでは不満ですか？
ดิวเลอร์ mitsurugi นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ โอ้โห ได้ตัวใหม่2ตัวเลยนะครับ อันนี้ mitsurugi ธาตุดินนะ เพราะว่าธาตุดินเนี่ยตัว damage ตอนนี้ยังไม่เยอะนะครับ
さあ、我が爆裂魔法で。
โอ้โห แต่ว่าyunyun ไม่ได้นะ
勝利の女神の代わりに。
เอาไงดีอ่ะ ผมเปิดเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน ไปครับ
ようこそ冒険者ギルドへ。
ขออีกสักตัวนะ ขออีกสักตัว รู้อีกสักใบมา โอ้โห เกลือจัด เดี๋ยวyunyunมาด้วย ฮึบ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ได้โปรด ได้โปรด ขอรู้อีกใบเดียวครับ ได้ไม่ได้ผมหยุดแล้วจริงๆ เก็บเพชรแล้วครับ เก็บเพชรแล้ว โอเค โอเค
あなたのような方をお待ちしておりました。
โอเค ได้โปรดตัวใหม่ yunyun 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 อย่าเป็น megumin อย่าเป็น megumin โอ้โหทองเยอะมาก แต่ทองไม่สำคัญนะครับตอนนี้ ขอ yunyun เท่านั้น
こんな寒さ。
megumin
ほんと。
ลินนะครับได้ไหมได้ไหม
チンピラ。
โหจริงบอกเลยตอนนี้ใจเต้นใจเต้นคริสนะครับ
なんだか。
มาแล้ว
KonoSuba。踊りも冒険も今は全力で頑張りたい。
โอ้โหเลียครับเดี๋ยวอ่ะครั้งสุดท้ายแล้วเพื่อนๆถ้าไม่ได้ยังไงผมหยุดแล้วนะครั้งนี้มา
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอเคน่าจะได้หยุดจริงนะครับ โอ้โห yunyun ไม่มาจริงเหรอ เรียบร้อยครับ